นั่งสมาธิ วันละสามนาทีได้อะไรบ้างนะคะ สิ่งที่ครูเกรซได้เลยก็คือ สงบใจได้มากขึ้นนะคะ เวลาเราตื่นหรือก่อนนอนนะคะ หรือตื่นนอนเลย ก่อนจะเริ่มต้นเช้าวันใหม่นะคะ ครูเกรซไม่นั่งสมาธิเยอะนะคะ ไม่นั่งสองชั่วโมง ไม่นั่งสามชั่วโมง ไม่ได้มีเวลานั่งขนาดนั้นนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ชีวิตต้องเร่งรีบเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะรีวิวให้ฟังว่าข้อดีของการได้นั่งสมาธิ นะคะ พาใจตัวเองกลับบ้านนะคะ ครูได้อะไรบ้างนะคะ ข้อแรก สงบใจได้นะคะ สงบใจได้มีข้อดีก็คือว่าคิดอะไรได้ชัดเจนขึ้นเนาะ คิดสิ่งต่างๆได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เวลาที่มีเรื่องต้องตัดสินใจอะไรนะคะ มันจะทำให้เราอะค่ะ สามารถตัดสินใจได้ดีขึ้น กว่าเดิมนะคะ ตัดสินใจได้ดีขึ้นและตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าตอนเช้าก่อนออกจากบ้าน ก่อนพาจิต ของเราพาใจของเราหรือพาสมองของเรานะคะ ไปเจอเรื่องราวสถานการณ์การงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ สงบใจ ในตัวเราก่อนนะคะ ชัดเจนกับตัวเราก่อน ตั้งต้นตั้งหลัก กับชีวิตตัวเองก่อนนะคะ ทำสมาธิ ตั้งจิตในตอนเช้านะคะ เสร็จแล้วพอมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอะไรก็ตามนะคะ มันจะชัดเจนมากนะคะ มันจะเป็นในเส้นทางของเรา มันจะเป็นสิ่งที่เราคาดคิดไว้เสมอนะคะ ชีวิตไม่ต้องเดา ชีวิตไม่ต้องเดา ชีวิตไม่ไม่ต้องคาดเดาอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ เราคาดคิดไว้เสมอ เพราะว่าเราชัดเจนในตัวเอง แล้วเราตัดสินใจได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ได้อย่างแรกนะคะ อย่างที่สองก็คือสามารถเติมความมั่งคั่ง ในหัวใจเราได้ และจัดลำดับความสำคัญสิ่งต่างๆในชีวิตได้ นั่นก็คือการคิดชัดเจนอีกนั่นแหละว่าชีวิตเราจะเอาอะไรนะคะ หรือประสบการณ์ในชีวิตเราหรือเป้าหมายหลัก ของเราในปีนี้ในสามเดือนนี้ในหกเดือนนี้จะเอาอะไร เห็นไหม ทีนี้พอเราชัดเจนกับตัวเองอะค่ะ มันก็สามารถ ทำได้ดีขึ้น อืม ทำได้ดีขึ้นในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ ข้อที่สามนะคะ พอเราเติมความมั่งคั่งในใจเราได้แล้ว ชัดเจนกับเป้าหมายตัวเองได้แล้ว ค่อยๆสำเร็จได้ทีละนิดนะคะ ข้อที่สามจากการนั่งสมาธิเพียง จริงๆวันละหกนาทีเนาะ เพราะว่า เช้าสามก่อนก่อนนอน เอ่อ ก่อนนอนสามนะคะ ก่อนนอนสามนาที นะคะ ตื่นเช้าก่อนลุกจากที่นอนสามนาที นะคะ ข้อที่สามก็คือเราสามารถมีความสุขได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราเอาความสุขไปแขวนไว้กับเป้าหมายของของเรา หรือเราเอาความสุขไปแขวนไว้กับคนอื่นนะ ที่เราอยากจะให้เขามองเราแบบไหนนะคะ แต่เรากลับไม่เคยที่จะ เอ่อ จริงๆหลายคนเป็นแบบนี้เหมือนกัน ว่าไม่กลับไม่เคยไม่เคยมาโฟกัสที่ตัวเองนะ หรือที่ความสุขของตัวเอง หรือมาถามใจตัวเองลึกๆว่าเราต้องการอะไรกันแน่ ใช่ไหม ดังนั้นเมื่อได้มีสมาธิ เมื่อทำสมาธิ เรียกว่าเจริญสตินะ มีสติสัมปชัญญะมากยิ่งขึ้น มันจึงเพิ่มความสุขในชีวิตขึ้น ดังนั้นเมื่อทำอะไรก็ตามนะคะ มันก็จึงง่ายได้ผลลัพธ์ที่ดีเสมอเลย ตั้งแต่ได้นั่งสมาธิมา ซึ่งวันละแค่หกนาทีนะ แบ่งเป็นเช้าสามนาที เย็นสามนาที แต่หลังๆมาเนี่ย ตอนช่วงระหว่างวันนะคะ ก็กลับมาจูนในตัวเองบ้างนะคะ กลับมาจูนในตัวเองบ้าง มันจะมีช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง ได้คิดอะไรเงียบๆนะคะ ได้ตั้งสติสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆระหว่างวัน หรือใครมีเวลามากกว่านั้นนะคะ เช้าสิบ เย็นสิบเนาะ เช้า เช้าสิบนาทีก่อนนอนสิบนาที อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะรู้เคล็ดลับของการทำสมาธิเป็นช่วงสั้นๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูเกรซจะมาแชร์เคล็ดลับการทำสมาธิช่วงสั้นๆให้ฟังนะคะ